วันนี้จ่าจะพาไปดูฝีมือของนักบินจากกองพันบินที่ 41 กองทัพบกเรานะครับ กับการทำการบินกับเครื่อง Mi-17 กับท่าปราบเซียนคือท่า Hovering นะครับ ซึ่งการบินแบบนี้กับเครื่องรุ่นนี้ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักบินล้วนๆเลยครับ เพราะเครื่องบินรุ่นนี้ไม่มีระบบการช่วยเหลือเหมือนเครื่องจากค่ายตะวันตกพูดง่ายๆครับไม่มีกดปุ่มเดียวแล้ว hop เหมือนเครื่องบินพิกันแน่นอนครับฝีมือล้วนๆครับกับการบินแบบ manual ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นอกจากการทำ hovering แล้วครับ ก็ต้องทำการหย่อนสายสลิงเพื่อให้เจ้าหน้าที่ด้านล่างนะครับ ยึดโยงกับรถกระบะอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งว่ามันก็โคตรจะยากอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องขอบอกว่านักบินเราเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดาจริง ๆ รวมถึงเจ้าหน้าที่ภาคพื้นด้วยนะครับ ที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับทำให้ภารกิจนี้เป็นไปอย่างปลอดภัย ต้องขอคารวะสามจอกงามๆเลยครับ <laughs> ซึ่งจากในภาพนะครับก็จะเป็นภารกิจในการสนับสนุนเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับในการขนรถตรวจการและอุปกรณ์ขึ้นยอดภูกระดึงนะครับ สนับสนุนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลเพื่อรับนักท่องเที่ยว และภารกิจนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ส่วนถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์แชร์หัวใจกดติดตามให้จ่าด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ